คนกตัญญูหาได้ยากนะ เพื่อนให้คำไพเราะกับเรา เราจะให้คำไพเราะกับเพื่อนกลับ ก็ยาก เพื่อนช่วยเหลือเราเราจะช่วยเหลือเพื่อนกลับ ก็ยาก การจะแสดงความกตัญญูแม้แต่กับเพื่อนกัน กับมารดากับบิดา นะสามีภรรยา คนรักกัน นะ ก็ไม่ง่ายนะ หรืออย่างดู มารดาบิดาของเราเนี่ย ถ้าเรานึกย้อนเนี่ยเอ๊ะเราเคยแสดงความกตัญญูกตเวทีอะไรต่อท่านหรือยัง นึกไปเริ่มนึกไม่ออกเหมือนกันนะ ใช่ไหม บางคนก็บอกว่าเคยครับผมก็ เลี้ยงดูพ่อแม่ให้เงินเดือนทุกเดือน นะ หารถให้ท่านขับซื้อบ้านให้ท่านอยู่ ผมพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยว พาท่านไปทานอาหาร เวลาท่านเจ็บป่วยผมก็พาไปรักษา อันนี้คือสิ่งที่โยมอาจจะพอนึกได้ แต่เป็นการกตัญญูกตเวทีอย่างสูงสุดหรือยัง พระศาสดาบอกยัง นะ โยมก็เริ่มคิดเยอะแล้วโอ้โหทำขนาดนี้ยังไม่กตัญญูหรอครับ นะแล้วจะให้ผมทำขนาดไหน นะ พระศาสดาบอกแม้เธอเนี่ยจะแบกพ่อและแม่ด้วยบ่าสองข้าง นะ ดูแล นวดฟันท่าน ให้การอาบการดัดการนวดการฟันท่านอย่างดีแล้วท่านก็อุจจาระปัสสาวะ ลด ตัวเรา ตลอดทั้ง100 ปีเนี่ย การทำอย่างนี้ยังไม่ชื่อว่าเป็นการ ทำแล้วตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย เพราะว่ามารดาบิดาเป็นผู้มีอุปการะมากบำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตร <coughs> ตอนเขาเลี้ยงดูเรามาเล็กๆเนี่ย เราก็ไม่รู้เรื่องอะเนาะ จนเราโต ทำงานได้ ก็ หลายคนอาจจะยัง นึกไม่ถึงนะ อย่างนี้ พระศาสดาบอกนี่ยังไม่ชื่อว่าตอบแทนเลย ทำขนาดนี้ พระองค์บอกอีกว่าแม้เธอจะยกราชสมบัติให้ทั้งแผ่นดิน ก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทน แต่บุตรคนใดเนี่ยยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้ทุศีลให้มีศีลสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ให้มีจาคะสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้ทรามปัญญาให้มีปัญญาสัมปทา พยายามชักชวนท่านในสี่ข้อแค่นี้ให้ท่านมีธรรมะเหล่านี้ในตน ชื่อว่าอันบุตรนั้นทำแล้วและตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดา ดังนั้นถ้าโยมจะตอบแทนมารดาบิดาเนี่ย ง่ายกว่าที่โยมคิดต้องเยอะ และเป็นการตอบแทนที่ ให้ผลจริง เพราะมารดาบิดาเรากำลัง ได้ข้อธรรมะที่เป็นอริยบุคคลขึ้นมา โยมให้ทรัพย์กับมารดาบิดามารดาบิดาก็ใช้ได้แค่หนึ่งชั่วชีวิต หลังจากตายแล้วโยมสามารถใช้ทรัพย์เนี่ย ซื้อให้ท่านพ้นนรกได้ไหม ไม่ได้ ซื้อความไม่ตายให้ท่านรอดตายได้ไหมไม่ได้ ซื้อความเจ็บป่วยท่านอย่าป่วยเลย ไม่ได้ แต่ถ้าท่านมีธรรมะเนี่ยท่านมีที่พึ่งแล้ว ถึงท่านจะนอนป่วยบนเตียงท่านก็สงบ เพราะจิตใจท่านมีสรณะ มีที่พึ่ง ท่านสามารถเจริญอานาปานสติ รู้ลมหายใจเข้าออกไม่ต้องการอะไร เราพลาดพลั้งลืมไปดูแลลืมนั่นลืมนี่ท่านก็ไม่ขุ่นข้องหมองใจ นะเพราะท่านมีเครื่องอยู่ของท่าน สติปัฏฐานสี่อานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าออก นอนอยู่บนเตียงท่านก็นอนรู้ลมหายใจเข้าออกของท่านไป เห็นไหม ก็ไม่เป็นภาระกับลูกหลานด้วย การไม่เป็นภาระไม่ใช่ว่าเราไม่อยากให้เป็นภาระแต่ ไม่เป็นภาระเพราะท่านมีสรณะมีที่พึ่งของตัวท่านเอง และหลังจากท่านตายไปถ้าท่านตายไปด้วย การเอาจิตอยู่กับกาย พระศาสดาก็ทรงรับรองอีกว่า คนคนนี้จะไม่พลาดจากอมตะธรรมะ อมตะธรรมคือความไม่ตาย ยังไงเขาก็ต้องได้นิพพาน เพราะพระองค์ตรัสว่ากายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม กายคตาสติอันชนเหล่าใดบริโภคแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นบริโภคแล้ว กายคตาสติอันชนเหล่าใดซ่องเสพแล้ว อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นซ่องเสพแล้ว ถ้าโยมซ่องเสพ ลมหายใจซ่องเสพกายคตาสติ ชื่อว่าโยมซ่องเสพอมตะธรรมคือความไม่ตาย อมตะเป็นชื่อแทนนิพพาน หนึ่งใน30กว่าชื่อ ที่เป็นชื่อแทนนิพพาน หนึ่งในนั้นคืออมตะคือไม่ตาย ทุกคนไม่อยากตาย นะหาวิธีป้องกันความตายกันเยอะแยะ นะ ทำตนให้ปลอดภัยจากอันตรายด้วยสารพัดวิธี แต่รอดไหม ไม่รอด นะยังไงก็ต้องตาย นะความแก่ความเจ็บความตายเป็นสิ่งที่สมณพราหมณ์เทพมารพรหม หรือใครๆในโลกไม่อาจต้านทานได้ แต่เพราะเขากำลังคิดผิด เขากำลังคิด ว่านี้เป็นตัวของเขา และตัวของเขาเป็นสิ่งแตกสลายเขากำลังทำให้สิ่งที่มันต้องแตกสลายไม่แตกสลาย มันทำไม่ได้ สิ่งที่ปรากฏการเกิดมาแล้วจะต้องดับ สิ่งใดในโลกที่ปรากฏการเกิดขึ้นมาโผล่ขึ้นมาเป็นตัวตนปั๊บเนี่ย จะไม่ดับไม่มี มันจะเดินไปสู่ความเสื่อมเสื่อมเรื่อยๆและแตกสลาย ดังนั้นพระศาสดาเนี่ยอธิบายให้พวกเราทราบว่า จริงๆแล้ว กายของเราใจของเราเนี่ยไม่ใช่ของเราจริงๆเธอกำลังเข้าใจผิด เธอกำลังเข้าใจผิดอีก จริงๆพวกเราทั้งหลายเนี่ย เป็น สภาพธรรม ธรรมชาติอันหนึ่ง เป็นอะไร เดี๋ยวดูก่อน สิ่งที่เราเป็นตัวเราจริงๆเนี่ย พระองค์บอกว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่วันนี้ มันประกอบด้วย ขันธ์ห้าคือธรรมชาติคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันมีธรรมชาติอันนึงเนี่ยกำลังเข้ามายึดติดไอ้ห้าตัวเนี้ย นะ ธรรมชาติอันเนี้ยคือธรรมชาติเดิมของพวกเราทุกคนเลย นะ มันเข้ามายึดติดไอ้ห้าตัวเนี้ย ห้าตัวเนี้ยมีคุณสมบัติคือเกิดปรากฏ เสื่อมปรากฏ เมื่อมันตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ เรานั่งอยู่เนี่ยเราตั้งอยู่อย่างเงี้ย ทุกเซลล์ก็กำลังเสื่อมอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม ไม่งั้นไม่มีความแก่ มีภาวะอย่างอื่นปรากฏตลอด ถ้าให้เรานั่งเฝ้ามองคน คนเดียวเนี่ยเฝ้าไปปี2ปี5ปี10ปีเราจะเห็นเขาค่อยๆแก่ ถ้าเราวิ่งภาพให้มันเร็วขึ้นก็แก่แล้วก็ตายไปนะ เรามีความเสื่อม นะ นี่คือสภาพธรรมที่ประกอบด้วยขันธ์ห้าห้าธรรมชาติ จะมีการเกิดการเสื่อมเสื่อมเรื่อยๆและดับแตกสลาย แต่มีธรรมชาติอันหนึ่ง ที่ความเกิดนั้นไม่ปรากฏ ความเสื่อมนั้น ไม่มี ความเสื่อมเรื่อยๆก็ไม่มีการแตกสลายไม่มี ธรรมชาติเนี่ย มันไม่รู้ว่าธรรมชาติห้าตัวเนี้ย ไม่ใช่ตัวมันของมัน มันกำลังมาหลงเพลิน มันมามีฉันทะความพอใจมี ความกำหนัดมีความเพลินมีความอยากในห้าธรรมชาตินี้ ขณะที่มันเข้ามายึดติดห้าธรรมชาตินี้พระองค์จึงเรียก มันว่าผู้ยึดติด หรือเรียกว่าสัตตานัง สัตตานัง คือผู้ที่มายึดติดห้าธรรมชาตินี้ ห้าธรรมชาตินี้ ประกอบกันเข้าเป็น สัตว์นรกบ้าง เดรัจฉานบ้าง เปรตวิสัยบ้าง มนุษย์บ้างเทวดาบ้าง นี่คือคติห้า ที่สัตว์ทั้งหลายกำลังวนเวียนไปเกิด นะ วันนี้เราโชคดีชาตินี้เราโชคดีเราได้เป็นมนุษย์ มนุษย์ที่เป็นปุถุชนเนี่ย หลังจากตายแล้วจะได้ความเป็นมนุษย์อีกทีเมื่อไหร่ พระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อพระพุทธเจ้าองค์หน้าเกิด นานขนาดนั้น ระหว่างความนานขนาดนั้นไปเกิดที่ไหน ไม่แน่นอนพระองค์เปรียบเหมือนท่อนไม้ที่ซัดขึ้นไปในอากาศ บางคราวตกเอาโคนลง บางคราวตกเอาท่ามกลางลงบางคราวตกเอาปลายลง ดังนั้นบางคราวเราจึงไปเกิดในนรกบ้าง เดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้าง บางคราวก็ไปเป็นเทวดา กว่าจะมาได้เป็นมนุษย์อีกที ก็เมื่อพระเจ้าองค์หน้าเกิดซึ่ง ผ่านไปไม่รู้กี่กัป นะ และไอ้ห้าคติเนี่ย สัตว์ได้ คติไหนเป็นส่วนใหญ่ สามคตินี้เป็นส่วนใหญ่ เทวดานานๆที มนุษย์นานที่สุด นะ และสามคติข้างล่างเมื่อได้การเกิดแล้ว เวลาสามคติข้างล่างตายไป มันไปเกิดที่ไหนต่อพระเจ้าบอกมันจะเกิดซ้ำนะเปรตวิสัยก็เกิดซ้ำ เดรัจฉานก็เกิดซ้ำ การเกิดซ้ำในทุกขติ เป็นไปได้ง่ายกว่า ปริมาณมาก ปริมาณของสามคติข้างล่างที่หลุดมาเป็นมนุษย์หลุดมาเป็นเทวดามีเหมือนกัน แต่น้อย มากน้อยขนาดไหนในอัตราส่วนการเปรียบเทียบของพระองค์ พระองค์เอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมา แล้วก็ถามสาวกว่า ดินในมหาปฐพีทั้งโลก กับดินที่ติดปลายเล็บของพระองค์อันไหนมากกว่ากัน สาวกบอกดินทั้งโลกมากกว่าดินปลายเล็บ น้อยมากเทียบกันไม่ได้นี่คืออัตราส่วนที่พระเจ้าเปรียบเทียบน้อยกับมาก สามคติข้างล่างเมื่อตายแล้วเกิดซ้ำหรือเกิดในคติที่ต่ำกว่า มีมากเท่ากับดินมหาปฐพี ที่หลุดมาเกิดในมนุษย์และเทวดาเท่าเศษดินปลายเล็บ แล้วสองคติข้างล่างล่ะเทวดากับมนุษย์เนี่ยเป็นยังไง ภาพรวมของเทวดากับมนุษย์ทั้งหมด หลังจากตายแล้ว ลงไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเท่าดินมหาปฐพี ปริมาณเท่าดินปลายเล็บกลับมาเกิดเป็นเทวดาซ้ำหรือกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ปริมาณเท่าดินปลายเล็บเหมือนกันมนุษย์จะมาเกิดเป็นมนุษย์ซ้ำและมนุษย์จะไปเกิดเป็นเทวดา นี่คืออัตราส่วนที่พระเจ้าใช้พุทธจักขุของพระองค์เนี่ยเข้าไปรู้เข้าไปเห็น ดังนั้นการรอคอยของเราที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็เลยมักจะรอคอยอยู่สามคติข้างล่าง นี่เป็นสัจจะความจริงที่ไม่ได้คิดเองใช้ความรู้จากพระพุทธเจ้า ที่ทรงพูดไว้ในหลักฐานเมื่อ 2,000 กว่าปีที่ผ่านมานะ ท่านพูดไว้นานแล้วแต่เราไม่มีโอกาสเข้าไปอ่าน นั้นพอเราเข้าไปอ่านและรวบรวมมานะเป็นหนังสือ เรื่องภพภูมิอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นเลยว่า โอ้โห มีความเสี่ยงสูงมากเลย นะ และถ้าโยมไม่เชื่อว่า นรกสวรรค์มีจริง สิ่งที่โยมจะต้องไม่เชื่อด้วยตามมาคือ กรรมไม่มีจริง กรรมดีกรรมชั่วไม่มีจริง เพราะอะไรเพราะถ้านรกสวรรค์ไม่มี เท่ากับว่าวันนี้คนทำดีทำเลวแล้วปลายทางได้เท่ากันเสมอกัน เท่ากับว่า คนในปัจจุบันสร้างเหตุปัจจัยต่างกัน คนหนึ่งทำเลวมากเลยเต็มที่เลย100 ปี คนหนึ่งทำดีเต็มที่เลย100 ปีแต่ผลลัพธ์ปลายทางเสมอกันคือศูนย์ ง่ายดีนะ อย่างนี้ก็ไม่ต้องทำดีก็ทำเลวมันไปสิ เห็นแก่ตัวไปเพราะปลายทางยังไงก็เสมอกันอยู่แล้วเพราะกรรมดีกรรมชั่วไม่มีโลกนี้โลกหน้าไม่มีทุกคนตายไปแล้วเสมอกันหมด จบศูนย์ ขาดศูนย์หมด ดังนั้นทิฏฐิความเห็นว่าขาดศูนย์ มันจะพ่วงมากับการเชื่อว่ากรรมดีกรรมชั่วนั้นไม่มี นะ เมื่อเราคิดอย่างนี้ว่ากรรมดีกรรมชั่วไม่มีไม่มีผล จิตจะคล้อยไปในทางอกุศลมากกว่ากุศล แล้วทำดีไปทำอะไร มารักษาศีลทำไม นะลำบาก ใช่ไหม ก็สนุกสนานรื่นเริงไปสิ ใช่ไหม จิตใจคนที่จะมาสร้างความดี ไม่น้อมไปจิตไม่น้อมไปเพื่อการทำความดี จิตจะน้อมไปเพื่อการเห็นแก่ตัวการจะน้อมไปเพื่อการเสียสละแทบไม่มีในหัวใจเสียสละไปทำไมตัวใครตัวมันสิ มันเกิดมาจนก็ปล่อยมันไป นะมันเป็นขอทานก็ปล่อยมันไป นะการช่วยเหลือมันจะไม่มีขึ้นในสังคม นะ การให้อภัยการเมตตามันจะไม่มีขึ้นการให้ทานไม่มี นะ ดังนั้นพระศาสดาบอกไม่จริงโลกนี้โลกหน้ามีกรรมดีกรรมชั่วมี นะ และสัตว์ทำกรรมอย่างไรจะได้รับผลกรรมอย่างนั้น ได้รับผลของกรรมนะไม่ใช่ว่าสัตว์ทำกรรมอย่างไรรับกรรมอย่างนั้นอันนี้ผิดด้วยนะ พระองค์บอกไว้เลย ดังนั้นในหนังสือเรื่องกรรมเนี่ย จะมีพระสูตรที่ตรัสบอกไว้ชัดเจนว่า ไม่ใช่ว่าสัตว์ทำกรรมอย่างไรรับกรรมอย่างนั้นนะ ทำกรรมอย่างไรรับผลของกรรมอย่างนั้น เพราะว่าถ้าเราเข้าใจผิดว่าทำกรรมอย่างไรรับกรรมอย่างนั้นเนี่ย มันจะเกิดตรรกะที่ผิดๆขึ้นมากมาย ถ้าเราไปฆ่าเขา เราจะต้องไปเกิดเป็นอย่างนั้น แล้วจะต้องถูกเขาฆ่า อย่างนี้นะ พวกบางคนมันก็เลยไปคิด บอกว่า นี่ถ้าเราฆ่าพระหลานเราคงไปเกิดเป็นพระหลานมั้ง แล้วพระ เราก็มาโดนฆ่า พอบอกถ้าไปฆ่าวัวเราต้องเกิดเป็นวัว ไปฆ่าควายเราต้องเกิดเป็นควายบอกงี้ก็ฆ่าพระหลาน นี่ไอ้พวก คิดแปลกๆมันก็เอาไปคิดได้นะโยมนะ เพราะตรรกะแรกๆผิดไงว่าทำกรรมอย่างไรรับกรรมอย่างนั้นน่ะ ต้องทำกรรมอย่างไรรับผลของกรรมอย่างนั้น อันนี้จำไว้ดีๆนะ เช่นผลของกรรมของการฆ่าสัตว์ วิบากอย่างหนักคือไปเกิดในนรกกับในสารเปรตวิสัย วิบากอย่างเบาของการฆ่าคืออายุสั้น โยมจะอายุสั้น นี่คือผลลัพธ์ของการฆ่า ผลลัพธ์ของการขโมยอย่างหนักนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย อย่างเบาเสื่อมจากโภคะ โภคะจะเสื่อม นะเอ๊ะทำไมเงินไม่ค่อยพอใช้ นะ ต้องกลับมาทบทวนศีลของตัวเองนะ นั่งสมาธิรักษาศีลโภคทรัพย์จะมาพระเจ้าบอกมันเป็นเหตุให้เกิดโภคทรัพย์ ดังนั้นอยากมีโภคทรัพย์โดยธรรม นะโภคทรัพย์จะเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรม ยศจะเฟื่องฟูแก่เราพร้อมทั้งมิตรสหายเราจะเป็นผู้มีอายุยืนนาน ตายแล้วเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ นี่คือธรรมะสี่ประการที่ น่ารักใคร่น่าพอใจ น่าปรารถนาหาได้ยากในโลก ต้องเกิดจากเหตุปัจจัยสี่ประการเช่นกัน คือศรัทธาศีลจาคะและปัญญา ต้องมีศรัทธาศรัทธาสัมปทาคือเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และคำสอนของพระองค์ ศีล พระองค์บอกต้องมีศีลห้า จาคะ ทุกครั้งที่มีการให้แบ่งปันโยมต้องวางจิตถูกต้องคือละความตระหนี่เป็นมลทิน ไม่ต้องไปหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่คิดว่าให้ทานเป็นการดี หรือไปทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย หรือคิดว่าโอ้ยสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้เขาไปเถอะ หรือว่าถ้าทำไปเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจก็ยังไม่ใช่ ต้องละความตระหนี่ ตระหนี่ดูได้ยังไงหวงไหมอะนะ เพราะเหตุปัจจัยของ ความตระหนี่ ธรรมะที่เกิดหลังความตระหนี่คือการหวงกั้น ถ้าโยมตระหนี่โยมจะหวงถ้าหวงจะมีเรื่องราวมันเกิดจากการหวงกั้น คือการด่าว่าการสาปแช่งการใช้อาวุธมีคมไม่มีคมบาปอกุศลเป็นอเนกจึงเกิดขึ้น เพราะเรื่องราวมันเกิดจากการหวงกั้น นี้เป็นปฏิจจสมุปปนธรรมธรรมชาติที่อาศัยเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้นมาเรื่อยๆตั้งแต่มีตัณหาคือความอยากจะมีการแสวงหาเพราะมีการแสวงหาจึงมีการได้ เพราะมีการได้จึงมีการปลงใจรัก พอปลงใจรักก็กำหนัดด้วยความพอใจก็จะมีการสยบมัวเมามีการจับอกจับใจ พอจับอกจับใจปุ๊บตระหนี่พอตระหนี่ปุ๊บหวงกั้นพอหวงกั้นปุ๊บจะเกิดเรื่องราวเกิดจากการหวงกั้น นี้เป็นอาการในจิตของมนุษย์ทุกคนมีหมด ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรง อธิบายแจกแจงเอาไว้ ให้เราเห็นลำดับพฤติการของจิตของเรา ให้เป็นผู้ฉลาดในวาระจิตของตน เมื่อฉลาดแล้ว ก็จะต้องไม่ไปเพลิดเพลินเมาหมก ในอารมณ์ ที่ไม่น่าเสพ คืออารมณ์ทุคติ เวลาเราโกรธเนี่ยเวลาเราโกรธเพื่อนถามว่า ใครได้ทุคติ เราได้ ใครโกรธคนนั้นได้เพราะอารมณ์โกรธเป็นอารมณ์ของทุคติ อกุศลกรรมบท10เนี่ยโยมมีอารมณ์อยากฆ่าสัตว์อยากลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามอยากพูด โกหกพูดยุยงให้เขาแตกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นพยาบาทมีมิจฉาทิฏฐิ นี่เป็นอารมณ์ ทุกขติที่จะยังสัตว์ให้ได้สามอัตภาพคือนรกกำเนิดสารและเปรตวิสัย นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงแจกแจงเพื่อให้เรารู้ และให้เราเนี่ยรู้จักหลบหลีกตัวเองเอาตัวเองรอด พระพุทธเจ้ารอดแล้ว ท่านไม่จำเป็นต้องมาสอนก็ได้ แต่ท่านมีความเมตตา สงสารในสัตว์โลกผู้หลงเพราะท่านก็เคยเป็นสัตว์ ผู้ยึดติด ผู้หลงในสงสารสังสารวัฏนี้เหมือนกัน ดังนั้นเมื่อท่านออกมาได้ท่านก็โอ้โห สัตว์โลกอีกมากเลยยังติดอยู่ เอายังไงดีบอกสอนก็ยาก เพราะเวลาบอกสอนเขาจะไม่ค่อยเงี่ยโสตลงสดับ คนจะมีอัจฉาสัยน้อมไปเพื่อการฟังธรรมะเนี่ย ไม่ง่าย เว้นโสดาบันโสดาบันจะมีกำลัง อยากมาฟังธรรมะของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่ แต่ปุถุชนเนี่ยจะมีอัจฉาสัยน้อมไปในเหยื่อของโลก ถ้าพูดเรื่อง รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสพวกนี้จะตั้งใจฟังด้วยดีจะเงี่ยหูฟังพวกมีอัจฉาสัยน้อมไปในเหยื่อโลก ดังนั้นพระองค์มองกลับมา สัตว์โลกกำลังยึดติด อยู่ในโลกธรรม8มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ สรรเสริญนินทาสุขทุกข์ โอ้โหทำยังไงจะให้เขามาฟังเราล่ะเนี่ย ไม่ง่ายนะ ถ้าโยมเป็นพระพุทธเจ้าโยมตรัสรู้ สัตว์กำลังติดข้องอยู่ ในรูปเสียงกลิ่นรสโอ้โหทำยังไงจะดึงออกใช่ไหม ก็ต้อง เข้าไปโปรดสัตว์พวกที่ มีธุลีในดวงตาน้อย หรือกำลังมีความทุกข์แล้วอยากจะแก้ทุกข์ใช่ไหม เหมือนยัสสกุลบุตรเนี่ย ลูกคนรวย เกิดความทุกข์มากเดินเข้ามาในป่า บอกที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ มาเจอพระเจ้าพอดีพระเจ้าก็เลย ตอบสวนไปว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง ยัสสะก็เลยสนใจนะ มาขอฟังธรรมะหน่อย เพราะว่าประสบความทุกข์ ในชีวิตของตัวเอง นะไม่มีวิธีแก้ ดังนั้นทุกคนเนี่ย ที่เกิดมาไม่มีใครไม่มีทุกข์โยม ทุกคนมีทุกข์หมดมีทุกข์มากหรือน้อยเท่านั้น พระศาสดาเห็นเลยว่า ขณะจิตเดียวที่ไม่มีความทุกข์เลยเนี่ยไม่มีเลย สำหรับปุถุชนในโลกเนี่ย เว้นอรหันต์ขีณาสพเท่านั้น ที่ไม่มีความทุกข์แม้ชั่วขณะจิต เรานั่งสมาธิเนี่ยเราลองนั่งสมาธิรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยนะ โยมว่า มีไหมสักครั้งหนึ่งที่ ไม่มีสักขณะจิตที่ไม่คิดอกุศล โหหาไม่ได้เลยนะ นั่ง10 ครั้งก็มี10 ครั้ง นะ นั่ง100 ครั้งก็มี100 ครั้ง นะ ใครสามารถที่ ไม่คิด อกุศลได้เลย แม้เท่าปลายขนทรายที่เข้าไปสัมผัส พระองค์เปรียบเทียบปลายขนสัตว์ ในส่วนที่สุด ไม่สัมผัสอกุศลเลย ใครทำได้อย่างเนี้ย พระศาสดาจะพยากรณ์ว่าคนนั้นจะปรินิพพานในปัจจุบัน ในอัตภาพเนี้ยก่อนตายปรินิพพานแน่นอน เนี่ยพระองค์บอกวิธีไว้แล้ว ดังนั้นถ้าเราอยากจะปรินิพพานในปัจจุบันเนี่ยไม่ยากเลยอยู่ที่ความเพียร ทำยังไงให้จิตมันเป็นกุศลตลอด24 ชั่วโมงทุกวินาที ทุกเสี้ยววินาที ไม่สัมผัสอกุศลเลยปุ๊บเนี่ย โยมปรินิพพานแน่นอนตามการพยากรณ์ของพระศาสดา